สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายครับผมชุดบนครับแขนแขนครับพี่น้องเนาะวันหวยออกของ พ่อขุนสายสี่ครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายพ่อขุนสายสี่ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมครับ อ่าจะเผยครับพี่น้องเนาะเลขชุดสูตรของเพิ่นครับผม แล้วก็เลขวิ่งของเพิ่นงวดว่างหันก็ถือว่าเดินครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้ก็จะเผลอครับผม โค้งสุดท้ายพอจะมาย้ำตัวใดเป็นพิเศษครับพี่น้อง ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อ โค้งสุดท้ายครับพ่อ ตัวใด เน้นตัวใดหนักครับพ่อบาทนี้
เออ เลขมันสิลงตัวนี้ล่ะ มันบ่หนีไปใส่ดอกตาม
ครับ
ตามเอาสูตร เอาสูตรมาขัดแล้วนี่
ครับผม
เลขมันจิ มัน มันจิมีหก
เลขจะติดหกครับผม
แมน เลขมันจิติดหก
ครับ
หก หกนี่มันมี มัน มันสิออก มันสิออกได้อยู่ ออกได้อยู่สองตัว
ครับ
ถ้า ถ้าหกมานะ
ครับผม
อืม มันสิออกได้หกศูนย์กับเจ็ดหก
หกศูนย์กับเจ็ดหก
อย่าเพิ่งเขียนตรงเนอะ
อ๋อครับพ่อ
เออ เดี๋ยวพ่ออธิบายฟังก่อน
ครับ
เลข เอา เลขเข้าที่แล้วพ่อให้วิ่งศูนย์กับแปดไปเนาะ
แม่นครับผม
อืม วิ่งศูนย์กับแปดไป ตอนที่นี่เลข เลขมันจิไม่วิ่งกันอยู่นี่เลขมีอยู่สามสี่ตัว
ครับ
ที่มันจะจับคู่กันนะ มันจะมีเลขศูนย์เลขหกเลขเจ็ดเลขแปด
เลขศูนย์เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดครับผม
เนี่ย เลข เนี่ย เลข เลขสี่ตัวเนี่ย มันจะวิ่งกัน
ครับ
เลข เลขต่ำต่ำต่ำกว่านั้น เลขต่ำต่ำกว่านั้น จะบ่น่าที่มาจับกับเขา แต่มันมี ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติเลขกลุ่มนี้ เลขกลุ่มนี้บ่จับกัน
ครับ
ศูนย์หกเจ็ดแปดนี่บ่จับกัน เลขตัวแปร มันจะมีอยู่สองตัวก็คือสี่กับสอง
ครับ
อ่า เลขสี่กับสองนี่มันจะมาจับเขา แต่โอกาสมันสิมามันก็ มันก็น้อยอ่ะ เพราะว่ามันบ่เด่น แค่วิเคราะห์แค่วิเคราะห์ไอ้นั่นซื่อๆเอาเอาเน้นๆเออ
ครับพ่อ
หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หก
อ่า บัดนี้ แปดศูนย์
แปดศูนย์
เอา ตัวกันเด้อกันเจ็ดหก
ครับ กันเจ็ดหก
อ่ากันเจ็ดหก มันมันน่าสิมีประมาณนี้ล่ะ
ครับผม
กันเจ็ดหก แต่อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าถ้ามันสิมาอีหลีก็คือ คือแปดหก
แปดหกที่พ่อ
แม่นเจ็ดหกกับแปดหกนี่เป็นตัวกันเขา
ครับ
อืมนอกนั้นโอกาสที่มันสิจับโมมีดอก จะเน้นเน้นก็คือ เด่นหกก็เด่นหก เด่นหกก็ศูนย์เนี่ย
ครับผม
เด่นหกก็ศูนย์เลขตัวนี้ต้องออก
ครับ
แต่ว่าหลักร้อยหลักร้อยนี่มัน เดี๋ยวจับหลักร้อยอ่ะจับหลักร้อยให้
ครับพ่อ
เอ่อสี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
อ่าถ้าหกศูนย์มันจะจับหลักร้อยได้สองตัวแล้วก็ เอาเอาจับตัวกันบัด
ครับ
จับตัวกันก็ ก็มีมีสี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์
อ่า เอากันเจ็ดหกไปเนี่ย
ครับ
เออเจ็ดหกก็ สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกครับผม
แล้วก็หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
อันนี้ตัวกันมัน
ครับ
เอาไว้กันซื่อๆเอ่อ เอฟ ซี เพิ่นมักกายเพิ่นเล่นไปที่ สี่หกศูนย์กับหนึ่งหกศูนย์
ครับ
ที่แรกก็ว่าหลักร้อยเก่าสิมามันบ่มาดอกหลักร้อยเก่า มาก็มาหนึ่งกับสี่นี่แหละ
ครับ
แต่หกแต่หกนี่ก็ยังย่านอยู่ย่านเป็นเลขเบิ้ลหกหกศูนย์อยู่คือกันเด้
อืมครับ
แต่หกหกหกศูนย์พ่อก็ให้ไปแล้วแม่นบ่มื้อนั้น
ให้ครับพ่อให้แล้ว
อ่านี่แหละก็ตัวหนึ่งคือคือย่านย่านอย่างเดียวถ้าออกมาเบิ้ลปุ๊บหวยออกหกหกศูนย์เลย
ครับ
อืม เนี่ยมีตัวหนึ่งที่หลักร้อยที่อันอันตราย ที่มันที่มาก็คือมาหกหกศูนย์
ครับ
เลขนี้เลขงวดนี้ถ้าผู้ใดซื้อเลขบ่มี บ่มีศูนย์บ่มีหกนี่บ่ได้เงินอ่ะ
โอ้ ซื้อไม่ติดศูนย์กับหกครับ
ตัวอื่นพ่อบ่เอาเลยเลขเลขเลขต่ำๆพ่อพ่อตัดออกเพราะว่าเลขมันบ่มาเลขมันบ่มี
ครับ
เลขเลขมันส้นศูนย์ก็หกหลาย เลขเลขส้นประกบคู่แยกคู่ออกมาน่ะ
ครับพ่อ
มันติดหกกับศูนย์เพราะฉะนั้นเลขหกกับศูนย์มันต้องจับคู่
ต้องมีให้เห็นครับ
อ่า มันต้องจับคู่เพราะว่าตามสถิติมันมาปุ๊บกันมันมาอันมันมาเด่นสองตัวปุ๊บมันจับคู่กันเลย
อืม ศูนย์หกหกศูนย์
ส่วนเลขล่างเนี่ย
ครับ
เลขยางก็ยังคือเก่าอ่ะเอ่อเน้นไป เน้นที่สี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
คือเก่านะพ่อเนาะ
แมนแมน เลขยังไงก็ติดหนึ่งข้างล่างน่ะ
ครับ
เนี่ยเลข เน้นโค้งสุดท้ายเน้นไปเลยให้
โค้งสุดท้าย
เอฟ ซี เพิ่นเน้นไปเลยหกศูนย์ศูนย์หกเลขตัวนี้
หกศูนย์ศูนย์หกครับพี่น้องเนาะ
เออตั้งแต่มือที่มือพ่อให้มือมือแรกพุ่นละ
จัด แม่นครับผม
ก็คือยังยังยืนตามสูตรมันอยู่คือเก่าเพราะว่ามัน
ครับ โอ้
เบิ่งเบิ่งสูตรไหนมันก็ลงตัวนี้ไหม
ครับ
<laughs> เบิ่งเบิ่งสูตรไหนมันก็ลงตัวนี้มันมันหนีไปตัวอื่นบ่ได้อ่ะ
<laughs> วิ่งกับหกกับศูนย์เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
วิ่งหกกับศูนย์ก็ได้หกไก่ศูนย์กับแปดก็ได้
อืม
อืม จังไรจังไรก็ได้
ครับ
จะจะเอาเอาเอาศูนย์กับหกสีงามกว่า
ครับ
ศูนย์กับหกสีงามกว่า แต่ถามว่ามันเด่นบ่มันก็เด่น แต่มันมัน น้ำหนักมันมันสู่หกบ่ได้นะ
ครับผม
อืมน้ำหนักมันสู่หกบ่ได้ ถ้าสมมติว่าเขาวิ่งหกก็หกก็ศูนย์แล้วก็ออกหกศูนย์มามันก็ได้ได้สองได้สองได้สองศูนย์เลย
ครับแม่นอยู่
เออ
โค้งสุดท้ายพ่อครับผม ครับ ศูนย์หกหกศูนย์ครับพี่น้องเนาะถือว่าเป็นที่เด็ดของพ่อ
นี่แหละ เน้น เน้นไปเลยตัวนี้
ครับ ครับ เด็กล่างก็ยังวิ่งหนึ่งครับครับผม
เหล็กล่างก็ยัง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 คงทีของมันล่ะมันบ่ไปใส่หรอก
ครับ
มันก็มาตามสูตรมัน งวดวันงวดไงมันก็ได้หนึ่งกับสองมันก็ออกหนึ่ง
ครับ
<laughs>
งวดนี้ก็ หนึ่งยังบ่หายไปใส่ได้ครับผม
จริงๆแล้วงวดนี้มันก็หนึ่งกับสองคือกันแต่พ่อบ่เอาสอง
ครับ
พ่อก็ว่าสองบ่มาก็เลยเอาหนึ่งตัวเดียว
สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เอานี่เป็นชุดโค้งสุดท้าย
โอ้หนึ่ง หนึ่งก็จะออกหนึ่งก็จะออกดูจริงนะ
<laughs> ถึงแต่หกหนึ่งสองหนึ่งที่พอ
<laughs>
หาหนึ่งอีกครับผม
เออ สามงวดแล้วแหม
ครับ
ที่บ่หนีว่า แต่ว่าแต่ว่าปีนี้ ปีนี้พ่อพ่อเบิ่งเลข แนวทางของปีนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเลขศูนย์มันสิมาหลาย
เลขศูนย์ครับผม
แม่นเลขศูนย์มันสิมาคืองวดปีบางหันเลขหกมันมา
ครับ
โอ้ต้นต้นปีนี่มาศูนย์แต่พอช่วงช่วงสี่หาได้สี่หางวดปุ๊บโอ้ยิงยาวเลยหก <laughs> แต่ปีนี้ก็ว่าศูนย์แม่นศูนย์เนี่ยศูนย์สิมา
หกยาวเลยนะพ่อ ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะศูนย์มาประเดิมแล้วครับผมงวดแรกศูนย์เก้า
เออ ศูนย์ศูนย์มาประเดิมปีนี้ปีนี้มันจะเป็นปีของศูนย์
ครับ ครับ พอก็จัดให้ศูนย์หกหกศูนย์ครับ
ไอ้สี่หกศูนย์ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นกลับเอาเด้อ
ครับผม
สี่ศูนย์หกอ่ะ
ด้วย
เออสี่ศูนย์หกก็ให้เพิ่นกลับเอาเองเพราะว่าเพราะบ่อยากให้ลงหลายตัวนะให้ลงตัวนี้ให้เพิ่นกลับเอาเองโลด
ครับ สี่หกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ครับ
มันหกศูนย์นี่มันเป็นได้ทั้งศูนย์หกเด้
ครับผม
มันเป็นได้ทั้งสองตัวเลยโอโอกาสที่มาหลักหน่วยหลักสิบนี่ได้หมดเลยทั้งสองตัว
อืม
มันมันมันสิเน้นบ่ได้นะมันมันมาได้ทั้งคู่
ครับ
มาได้ทั้งศูนย์หกทั้งหกศูนย์
ตรงๆก็ได้เนาะพ่อเนาะสิเป็นศูนย์หกก็ได้หกศูนย์ก็ได้
บ่ บ่ได้มันเพราะว่าหลักหน่วยมันมีทั้งศูนย์ทั้งหกเนี่ย
ครับ
เออมันก็เลยกลายเป็นว่ามันสิจับติดหน่วยอันไหนอันหนึ่งบ่ได้เลย
เอาประมาณนี้เด้อครับผมบัดนี้
ครับ
ฝ่าล่วงให้พี่น้องจี้ครับผม
เอาลงให้เพิ่น
โค้งสุดท้ายพ่อขุนสายสี่ครับผม ครับ
ขอให้ เอฟ ซี สามตัวแตกเด้องวดนี้ให้ถึง
เมียนอยู่เนาะพ่อเนาะ
เอ่อสามตัวเต็งๆแน่นๆ
สามตัวแตกเด้อครับผม ครับ เอาให้พ่ออยู่ดีมีแห้งเด้อครับพ่อมีโชคมีลาภไปน้ำกัน
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม โค้งสุดท้ายพ่อขุนสายสี่ครับพี่น้องครับ ยืนยันนอนยันครับพี่น้องเนาะซื้อให้ติดศูนย์กับหกเด้อครับผมซื้อให้ติดศูนย์กับหกบนครับ เพิ่นก็จะให้วิ่งหกกับศูนย์นี่แหละครับผมศูนย์กับหกครับชุดสองตัวก็จะเป็นหกศูนย์ ศูนย์หกครับผมกลับนำแปดศูนย์กันเจ็ดหกและแปดหกครับสามตัวบนสี่หกศูนย์ครับพี่น้องเนาะหนึ่งหกศูนย์กลับด้วยเด้อครับผม กันไว้ก็จะเป็นสี่แปดศูนย์ สี่เจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก กันเบิ้ลหนาครับพี่น้องเนาะหกหกศูนย์ครับ เลขล่างกับวิ่งหนึ่งแล้วก็มีสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาท้ายคลิปนี้เก่ามาแชร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพี่น้อง สิบเจ็ด มกราคม หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ